เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ 13 เสียงกระซิบของสายลม ยามเช้าของฤดูหนาวยังคงเย็นสบายสายลมอ่อนๆพัดผ่านยอดไม้แสงแดดบางเบาแต่ต้องกลีบดอกไม้ที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้ม่านหมอกบางๆลินดายืนอยู่กลางสวนหลับตาลงแล้วสูดลมหายใจลึกๆเธอรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติรอบตัวทุกสิ่งค่อยๆเคลื่อนไปตามกาลเวลา และในสายลมนั้นเธอเหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆความลับของสายลม เธอเคยฟังเสียงของสายลมไหม คำพูดหนึ่งดังขึ้นในความทรงจำของเธอมันเป็นคำพูดที่เอเดนเคยพูดไว้เมื่อหลายปีก่อนขณะที่พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสวน สายลมพัดมาพร้อมเรื่องราวเสมอ เอเดนเคยพูดยิ้มยิ้มพร้อมหลับตาลงบางครั้งมันพัดพาความคิดถึงบางครั้งมันนำพาความเปลี่ยนแปลงมาให้เรา ลินดาหัวเราะออกมาเบาๆขณะคิดถึงคำพูดนั้นเธอเงยหน้ามองต้นไม้สูงใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่ปลายสวน มันยังคงแข็งแรงแม้กาลเวลาจะผ่านไป ต้นไม้แห่งความทรงจำ ต้นไม้นี้มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ใต้เงาใบของมัน มันเป็นต้นไม้ที่เอเดนเคยปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน ลินดาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วใช้มือลูบไล้ลำต้นที่หยาบกร้าน เธอพบว่าใต้เปลือกไม้มีร่องรอยบางอย่างสลักเอาไว้ สวนแห่งความฝัน เธออดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเบาๆเอเดนเคยบอกว่าสวนนี้ไม่ใช่แค่สวนของเขาแต่มันเป็นสวนของความฝันเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถมาหลบพักจากความวุ่นวายของโลกภายนอกได้ และตอนนี้มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เสียงกระซิบที่เธอเข้าใจ สายลมพัดมาอีกครั้งคราวนี้มันพัดพากลีบดอกไม้เล็กๆให้ปลิวไสวไปตามทางเดินของสวน ลินดาหลับตาลงอีกครั้งแล้วเธอก็เข้าใจแล้วว่าเสียงกระซิบของสายลมที่เธอได้ยินคืออะไร มันคือเสียงของสวนที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับเธอ มันคือเสียงของอดีตที่ยังคงอยู่ในความทรงจำ และที่สำคัญที่สุดมันคือเสียงของอนาคตที่กำลังรอเธออยู่ ลินดาลืมตาขึ้นยิ้มให้กับตัวเองก่อนจะก้าวเดินต่อไป เพราะไม่ว่าสายลมจะพัดไปในทิศทางใดเธอก็จะยังคงดูแลสวนแห่งนี้ต่อไป